บอนไซ เย้ บอนไซ บอนไซ เราอยู่ตัวสุดท้ายก็เลย อ้าวมันไปไหนน่ะอ้ายายายาอ้ากระดูก เฮ้ยรถถังเราขยับได้แล้วใครเป็นคนเอาวันเดียวอะไรเป็นตัวใหญ่ด้านหน้ายิงไปก่อนช่างมันใครมันจะเป็นคนดีหรือเปล่าอ้า เฮ้ยมันตัวมันลอยงั้นน่ะกระดูกมันเละแล้ว ดำกระดูกแป๊บ อ๋อ อ๋อ เออเอาเอาเอา อะไรอ่ะเงาใหญ่ๆไว้ละ อ้าวทำไมโดนอ้า พ่อเป็นแพ้เข้าจุดสำคัญช่วยด้วย นายทหารโดนเข้าจุดสำคัญ อ้าไม่จังสิ เยอะเยอะเลยเราก็ต้องฆ่าให้ได้ ว่าเขากลางหัวไม่ตาย อีเก๊กล้ามาแทงหัวใช่เหรอ อ้า นั่นมันตะโต นั่นมันก็ตะโต อ้า มาเลย อ้าว เออช่างมาศัตรูในมิตตอนนี้ไม่รู้แต่ก็ยิงให้หมดนะเราไม่มีใครเป็นศัตรู เย้ เออ น่ากลัวพวกญี่ปุ่นไอ้พวกญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็มาไต่ชาร์จไอ้นี่มันฆ่าทิ้ง เอออ๋อมันมีเข้ารถถังแล้ว ไม่นะเครื่องยนต์เราอย่าอย่าบีบตัวนั้นโอ้เรียบร้อยเครื่องยนต์เราพังแล้ว โอ้ยมันแย่ที่สุดในชีวิตที่เคยเห็นมาตั้งแต่หน้าไม่เคยมีอะไรที่มันน่ากลัววะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้ไอ้นั่นมันน่ากลัวกว่าญี่ปุ่น ใครมีนิวเคลียร์เคลียร์ให้หมดนะเคลียร์ที่นี่นะมันแย่เกินไปแล้วอ่าไม่เคยเห็นอะไรน่ากลัววันนี้ขับรถทางมาสามสิบกว่าปีเข้าสงครามเย็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามเวียดกงยังก็เคยผ่านมาแล้วแต่สงครามเดอะฮักนี่มันคือสงครามมีนอะไรวะ แย่ที่สุดที่เคยเห็นมา อ่า จะสู้กับพวกฝั่งจะมา เจ้าเอง เยอรมันมีญี่ปุ่นแม่งโผล่มาตกในเรือดำน้ำตัวประหลาดจากเยอรมันมีด้วยแล้วใครเก็บมันมาวะอ้า เอือ รู้ เครื่องยนต์พัง เรียบร้อยระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยขาขาด อ้า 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 ระเบิดตัวตายดีกว่าดู จบคลิปแล้ว